การที่ทางด้านของผู้ช่วยรัฐมนตรีความมั่นคงของจีนเนี่ยเขาลงพื้นที่แล้วก็มาถึงชายแดนในประเทศไทยเลยอ่ะก็คือฝั่งตรงข้ามชเวโกโกกับทาง เค เค Park เนี่ย
ครับ
นะครับประเด็นนี้นักข่าวไปถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคุณมาริศ เสงี่ยมพงศ์วันนี้ด้วยนะฮะว่าท่านทราบรายละเอียดหรือเปล่าปรากฏว่าวันนี้ท่านมาริศบอกว่าท่านไม่ได้ทราบนะฮะ
อืม
เออ
เอ้า
เนี่ยขนาดรัฐมนตรีไม่ทราบนะ
ผู้ช่วย แต่เขาเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีความมั่นคงนะปกติ
เออ
การดำเนินการแบบนี้เนี่ยมันอาจจะต้องประสานผ่านทางต่างประเทศหรือเปล่าอันนี้
เออหลายคนก็มองแบบนั้นแต่ปรากฏวันนี้คุณมาริศบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องของกระทรวงยุติธรรมนะฮะท่านอยู่กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยท่านไม่ได้มีการติดต่อกับเรื่องนี้
ตั้งข้อสังเกต โอ้ไม่ใช่กระทรวงความมั่นคงด้วยนะเพราะเขาเป็น
เออ
ผู้ช่วยรัฐมนตรีความมั่นคงของจีนเนี่ย
ใช่
อ๋อก็ไม่ได้ประสานกับกลาโหมเรา
ไม่ได้ไม่ไม่ได้ประสานท่านบอกว่าในส่วนของกระทรวงต่างประเทศเนี่ย
อ๋อเป็นยุติธรรม
บอกดูเรื่องต่างประเทศนะฮะแต่ในด้านปฏิบัติเนี่ยอันนั้นจะเป็นเรื่องกระทรวงยุติธรรมเรื่องตำรวจเรื่องทหารนะฮะโดยท่านมาริศบอกว่าการจะช่วยเหลือกันอย่างไรเนี่ยเขาคงมีการพูดคุยกันอยู่แล้วเอาลองฟังช่วงนี้ฮะ
ไม่อันนี้อันนี้เป็นเรื่องของทางกระทรวง ยุติธรรมใช่ไหมฮะที่เขามีการติดติดต่อกันซึ่งในในท้ายที่สุดแล้ว ก็คงจะมีการคุยกันในภาพรวมอย่างที่ผมบอกอะผมก็อยากเห็นบูรณาการทุกอย่างร่วมกันนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติอย่างกระทรวงต่างประเทศเนี่ยเราดูในเรื่องของการต่างประเทศแต่เรื่องปฏิบัติก็ต้องฟังทางกระทรวงการต่างกระทรวงยุติธรรม ตำรวจทหารที่เป็นหน้าที่ในการปฏิบัติแต่เราจะบูรณาการยังไงจะจะจะช่วยเหลือกันยังไงก็ก็คงต้องมีการพูดกัน
ทีนี้อีกท่อนหนึ่งอย่างที่เราเล่าไปเมื่อสักครู่นี้ฮะเรามาฟังท่านท่อนนี้เลยนะครับที่ทางฝ่ายค้านเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงปล่อยให้จีนเนี่ยเหมือนกับเข้ามาดำเนินการแก้ปัญหาในบ้านเราเลยนะฮะแล้วจีนก็ทำอยู่ อย่างขมักเขม้นเข้มข้นเนี่ยนะฮะแล้วเราไม่ได้ทำอะไรเหมือนเขาเลยเหรอนะฮะปล่อยให้เขาทำอยู่แบบนี้ปรากฏว่าคุณมาริศก็เลยย้ำนะครับยืนยันนะครับว่ากระทรวงการต่างประเทศของเราไม่มีทางที่จะปล่อยหรือยอมให้จีนเข้ามาทำอะไรได้อย่างนั้นอยู่แล้วนะครับเราไม่ได้เป็นลักษณะปล่อยให้เขาทำแน่นอนลองฟังช่วงนี้ฮะ
ไม่ไม่ไม่ยังไงก็กระทรวงต่างประเทศไม่ยอมให้จีนเข้ามาทำอะไรโดยที่เราไม่ไม่ ปล่อยให้เขาทำไม่ได้อยู่แล้วครับ